ว้าว นี่มันเกมอะไรกัน Triple Fantasy Premium โว้แล้วแม่งลดราคาจาก 550 บาท ตอนนี้กลายเป็นฟรี โหลดแม่งเลย รออะไรล่ะ โอเคนะ เกมนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นการจัดการ์ดของเรานะ นี่การ์ดของเราที่ผมได้มานะ นี่ที่ผมได้มาหลายตัวเลย ตัวนี้ก็ได้นะ อย่างสวยตัวนี้ art สวยมากเกมนี้ art สวยจริง แล้วก็นี่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะฮะ ตัวนี้2ตัวนี้มันแจกนะฮะ นี่สวยมากสวยมาก เดี๋ยวผมไปใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะนางสวยนะฮะ ก็ตัวอื่นก็มีนะ โอเค มาที่กาชานะ อัญเชิญ ตอนนี้เกมก็จะมี collab กับเกมอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่รู้นะ เหลือ 70 วันฮะ เดี๋ยวขอไปดูตู้ข้างบนก่อน โอเคนะ ไหนๆก็ไหนๆนะเข้ามาละ ขอสุ่มเลยแล้วกัน แล้วก็ข้างล่างก็คือแบบว่าการเรียกอุปกรณ์นะ ก็คือเรียกอาวุธอะไรพวกนี้ หินอัพ หินธาตุอัพ สุ่มแสงนี่ใช้ทองใช้เงินสุ่มนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ ขอสุ่มเลยแล้วกัน แต่ตัวแม่งอาร์ตสวยมากสาวแว่น เดี๋ยวตัวสุดท้าย โห นี่ก็น่ารักมันดาบใหญ่ โอเค โอเค นี่ก็เท่นะ ถอดเสื้อโคตรเท่เลย โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ ไปเลย 9 ใบนะฮะ เรามี 24 ใบ เฮ้ย สีทองว่ะ สีทองมาว่ะ เฮ้ย สีแดง เชี่ยต้องมาละ ต้องมาละ เปิดเลยแล้วกัน โอ้โห แม่งไม่ใช่ แม่งเอ้ย สุ่มอีก มารอบนี้ต้องมา โอ้โห เกลือ เกลือมาก โอเค ใบเราหมดแล้ว ใช้ 30 เพชรเพื่อสุ่ม ตุ้ม ไม่ออกสักตัวนะฮะ 90 เพชรเพื่อสุ่ม แต่ถ้าถึง 90 ครั้งก็จะได้การันตีนะฮะ โอเค ตอนนี้เพชรผมก็เหลือ 49 แล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว แม่งไม่เหลืออะไรละ โอเคนะ ก็วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะ เลือกด่านพวกนี้ที่มาอยู่หน้าจอหลักเรา นี่ด่านตรงนี้เลยแล้วกัน อันนี้เราสามารถเอาเพื่อนของเรามาใส่ในทีมได้นะ ขอเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเคนะ นี่จะเป็น monster ออกมา ให้มาสู้กับการ์ดที่เรามี อันนี้คือคูณ2หรือเปล่า ปรับคูณ2นะ เราเลือกตัวนี้ ไปโจมตี นี่โจมตี นั่นแหละ 500สวยงาม สลามติดพิษ นี่เลื่อนขึ้นข้างบนนะ ตีมันตูม เรียบร้อยตายหนึ่งตัว โอ้ตายเยอะเลย โอเคตอนนี้เราใช้เพื่อนของเรานะ โอ้โหเป็นหมื่นเลยเหรอ ใช่ไหมโคตรโคตรโหด โอเค พลังโจมตี135เอาทำไมตีหนึ่งอ่ะ อ๋อโดนพิษโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ แต่มันแยกร่างมาหลายตัวมาก พลังโจมตี300ว่ะกาขึ้นไป ตูมตูม สวยงามนะฮะ อุ้ยมาแล้วตัวที่ ผมใช้แล้วผมชอบมาก นี่แน่ เอาไปกิน เรียบร้อยตายหมดเลย พลังโจมตี อันนี้600เหรอ เฮ้ยตัวตรงกลางนี่ก็เก่งมากครับ ผู้นำ น่าจะติดไฟหรือเปล่าไม่รู้แฮะ การ์ดหมดนะฮะโอเคพลังป้องกัน ตีไปโอ้โห 3,000 สวยงาม ไปกันต่อนะ นี่ เรียบร้อยตูม ติดพิษไหมติดอะไรไหมไม่ติดโอ้ยมันตีเรา นี่แน่มันแยกร่างอีกแล้วไอ้สลาม เรียบร้อยติดพิษตายแน่มึง โอเคนะฮะแม่งชนะละ3ดาว อ่าฮะ โอเคนะ เราก็จะได้การ์ดกากๆมา สะสมไม่ก็เอามาใช้ ในช่วงต้นเกมนะ โอเค โอเคนะถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่หรืออะไรมันก็จะให้ login ต่างๆนานานะให้สุ่มฟรีอะไรพวกนี้อัญเชิญ15ครั้งเอ้ย15ครั้งไอสัตว์ นั่นแหละ เผลอแม่งหลายหลายครั้งอ่ะเป็น500กว่าครั้งอะไรมันบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เมื่อกี้ได้การ์ดสีแดงมา อันนี้มันทองละ ไปนะไปสุ่มรัวๆสุ่ม ออกไม่ออกก็ช่างมัน แต่เราเก็บเพชรไปสุ่มตู้นั้นดีกว่า ไม่ตู้ collab ไม่อยากได้อยากได้ทั้งหมดแหละ มันต้องเก่งแน่ๆเลยเว้ย อุ้ยสีแดงว่ะ ตัวอะไรโอ้โหตัวซ้ำโอเค นะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะ